คุณผู้ชมครับนี่ผมกำลัง นั่งรถไปชะอำครับตอนนี้ พื้นที่ด้านหน้า จะเป็นเขานางพันธุรัตน์เขาแม่พันธุรัตน์
เห็นละอ่ะถ่ายได้
นี่ใช่ไหมอาจารย์
นู่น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 ข้างหน้านู่น
ข้างหน้าเลยใช่ไหมอาจารย์
หน้าเลยหน้าซ้ายมือ
โอ้สุดยอด
เป็นนั่นน่ะเห็นไหมน่ะ
อ๋อครับ
เห็นยัง เห็นไหม
ข้างหน้า
นั่นหัว
อ๋อ
อันนี้หัว
นั่นใช่ไหมอาจารย์ สวยมากครับ เอาขอพรสาธุ
เดี๋ยวอยู่หลังโครงการบ้านอาจารย์นะ
อยู่ด้านหลังเลยอาจารย์ โอ้สวยมากครับคุณผู้ชมครับนี่ตรงนี้ด้าน เศียรของพระแม่พันธุรัตน์นะครับ
อันนี้ปลายเท้านะนั่นหัว
อ๋อปลายเท้านะ โอ้โห นะครับบรรยากาศวันนี้ที่เดินทางมาก็ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่า
ครึมครึมครึมไม่มีแดดเลย
อึมครึมใช่ไหม ไม่มีแดดเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่มีแดดเลย
อาจารย์ขับรถเองเลยรถกระบะใหญ่นะคุณผู้ชม ต้องบอกเลย เราจะให้ท่านผู้ชมชมบรรยากาศตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ต้องใช้บันทึกเทปเพราะเราไม่แน่ใจว่าสัญญาณไลฟ์สดจะกระตุกไหม ถ่ายไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปอัพให้นะครับ
โน่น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 ด้านซ้าย
ซ้ายใช่ไหมอาจารย์
ด้านหน้าซ้าย
ครับโอ้
นั่นไว้
โอ้ค่อยๆค่อยๆค่อยๆครับคุณผู้ชม
หน้าเป็นเทือก เอาละถึงละเนี่ยได้ทั้งจุดเลย
โอ้ครับ โอ้โห อลังการมากๆคุณผู้ชม ต้องบอกว่าอลังการครับ
บ้านหนองตะคด
โอ้โหนานๆจะได้เห็นอย่างนี้สักทีคุณผู้ชมครับ แม่ เห็นแล้วก็อดคิดถึงคุณผู้ชมไม่ได้เลย
โน่นนู่นนู่นนู่น
โอ้ครับ สุดยอดเลย นะฮะ
ต้นไม้มันสูงถ้าต้นไม้ไม่สูงจะมองเห็น
จะมองเห็นใช่ไหมอาจารย์
นี่นี่นี่ ซ้ายมือ
จอดอย่างนี้เลยนะอาจารย์
ซ้ายมือ เห็นปะ
โอ้โหเห็นครับเห็น โอ้สวยเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวไปนิดหน่อย
อ๋ออันนี้ชัดเลย อันนี้ชัดเลยชัดมาก ครับ อันนี้ชัดเลย นะครับ
นี่ โน่น โน่นเห็นไหมน่ะ
อย่างนี้ไหมอาจารย์
เออเนี่ยอันนี้ด้านหลัง
ด้านหลังเดี๋ยวค่อยไปแคปเป็นภาพนิ่งอีกที นี่เป็นวิดีโอคุณผู้ชมฮะ สุดยอดนะครับสวยครับสวยไปต่อครับคุณผู้ชม ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปบ้านอาจารย์จุ๋มนะครับ บ้านที่ชะอำ
บ้านโครงการชะอำ
ดูบรรยากาศสองข้างทางครับร่มรื่น แล้ววันนี้มานี่อากาศแดดนี่โหสุดยอดครับ ไม่มีเลยนะ
เห็นชัดเลย นะ
โอ้อันนี้ชัด นี่ชัดที่สุดเลยขอบคุณครับแม่ โอ้โหเดี๋ยวนะ ผมขออนุญาต โอ้ต้องบอกว่า
เนี่ยชัดเจน
ชัดเจนฮะอาจารย์ตอนนี้
เนี่ยชัดเลยยังชัด
โอ้แต่เขาก็เหมือนจริงนะอาจารย์ เนี่ยพอพูดถึงแม่พันธุรัตน์อาจารย์หยุดหาวเลยอ่ะ แปลกมากอาจารย์ว่าไหม
ใช่
แสดงว่าแม่จะมาช่วยเรานะวันนี้นะ
ขอให้ขายได้นะบ้านเนี่ยอีก3 หลัง4 หลังทั้งหมด4 หลังด้วยกัน
ขายได้อาจารย์จะมาไหว้ใช่ไหม
จะมาไหว้จะมาหาได้แหละ
ขอที่ลพบุรีด้วยนะอาจารย์
ลพบุรีต้อง มาอีกรอบหนึ่ง เนี่ย ชัดเจนเข้าใกล้แล้ว อันนี้เป็นช่วง โน่น ต้องเข้าไปข้างในเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยว จะดูที
ครับ แม่พันธุรัตน์นี่ ในพระอภัยมณีใช่ไหมแม่
ใช่
โอ้สุดยอดครับ ผมว่าสุนทรภู่ท่านแต่งท่านต้องมี
มีเค้าโครงอ่ะ
ท่านต้องรู้อะไรมาแหละแต่ท่านเล่าไม่ได้ไง
ใช่เขาเล่าเป็น
ก็แต่งเป็น
เรื่องราว
เรื่องราวไป นะครับ โอ้เลี้ยวมาทางนี้เลยนะครับ เรามาดูกันนะครับ อันนี้ไม่ได้จงใจจะถ่ายรถคันข้างหน้านะขอโทษที
จะแซงอยู่แล้วเดี๋ยวเขาเบรกอยู่เรื่อยๆแล้วก็ไม่เข้าใจอ๋อมันมีลิงค่ะลิงอยู่ข้างทางเยอะแยะไปหมดเลยโอ้
อ๋อครับลิงอยู่ข้างทาง
เดี๋ยว ริมขอบถนน เนี่ยนั่งจ้องมองอยู่
เออ ตอนนี้เวลา กี่โมงเนาะ
บ่าย 2:43
บ่าย 2:43นะครับ แดดมันอย่างนี้เราก็ไม่รู้ว่ากี่โมง
มันไม่มีแดด เฮ้ย ทำไมมันขับรถช้ามีลิงนั่งอยู่ริมถนนหมด ไม่ลิงค่ะหมานะคะคุณคะทำไมคุณขับรถช้าจังคะ
ผมพยายามดูข้างถนน อ๋อมีลิงนั่งอยู่ข้างถนนใช่ไหมอาจารย์
อืม ถาม
ถ้าคุณจะช้าคุณก็ จอดให้เขาไปก่อนได้ไหมคุณครับ
คนอื่นก็ตามเยอะแยะ
โอ้โหนะครับคุณผู้ชมนี่คือ เพื่อนเรามาจากตำบลบางจานนะครับก็ต้องวิ่งเส้นทางนี้นะ
วิ่งเส้นใน
เส้นในเขาเรียกเส้นใน
ยังไม่เคยวิ่งเหมือนกัน
ไม่ได้หลายคนบอกว่าเอ๊ะมาชะอำไม่เคยผ่านเส้นนี้ อ๋อนั่นเส้นใหญ่ฮะอันนี้เราเผอิญเรามาจากตำบลบางจานนะวิ่ง
ไปแล้วนะ
ไปช่วย เพื่อนคนตาบอดของเรา ติดตั้งโปรแกรมเสียงในโทรศัพท์นะครับ โอเค ต้องบอกเลย อาลังฮะอาลัง ตอนนี้ยังมีลิงอยู่ไหมอาจารย์
ไม่มีละหมดพ้นเขาละ
อ๋อ ในแถวเทือกเขานี่มันจะมีลิงเลยเหรอจ๊ะเอ้ย
นก
อะไร
ตายไหมลูก
โอ้ เอาไม่เป็นไร นกบินชนเหรออาจารย์
นกบินชนกระจก
โอเคครับเดี๋ยวเราไปถึงบ้านอาจารย์จมแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะครับขอบคุณครับผม